ท่านผู้ชมครับหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดสนาม Anfield พลิกสถานการณ์ที่ตามหลังกลับมาเอาชนะนกนางนวลที่ไม่เคยอ่านนวลนางครับอย่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนลงได้อย่างโชกโชนสองประตูต่อหนึ่งทำให้พวกเขาทะยานกลับขึ้นไปรั้งตำแหน่งผู้พันฝูงฟุตบอลอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง ไปติดตามกันเลย
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น ซูซูกิ Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนศกนี้
เกมพรีเมียร์ลีกที่ Anfield นะครับลิเวอร์พูลนั้นเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนลิเวอร์พูลกลับมาเล่นใน Anfield อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไปเยือนมาสามเกมรวดแล้วโดนก่อนครับลูกนี้ โอ้โห ขาดิโอกลูครับซัดลูกนี้นี่เต็มข้อจริงๆครับในนาทีที่สิบสี่ จังหวะเนี่ยพอดิบพอดีเลยครับยิ่งกว่าผีจับยัดครับลูกนี้ หงแดงเนี่ยไปเยือนมาสามเกมแล้วไม่แพ้นะครับโดยการไปชนะไลป์ซิกในแชมเปี้ยนส์ลีก บุกไปเสมอกับอาร์เซนอล สองสอง ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็บุกไปชนะไบรตันทีมนี้แหละครับเมื่อวันพุธ เกมนี้ได้ล้างตากันอีกทีแล้วโดนก่อน หลังจากนั้นในครึ่งหลังเนี่ยมีการปรับแผนครับลิเวอร์พูลเล่นเกมรุกเต็มรูปแบบดูลูกนี้ครับกามันแบชให้มา แล้วก็ฟานไดยัดไปเลยครับมาที่โคดี้กักโปเปิดลูกนี้แล้วตุงตะข่ายครับ ลูกมงไร้เงาของดาวินนูนเยส มา แต่เป็นโคดี้กักโปครับที่ทำประตูลูกนี้ได้ เปิดเข้าไปแล้วไม่มีใครมงโดนครับ ลูกนี้ได้เสียจริงๆด้วยทิ้งครับแนวรุกทีมชาติเนเธอร์แลนด์กำลัง in form ครับ เมื่อกลางสัปดาห์ซัดไบรตันสองลูกนี้มาอีกทีนึงครับลูกนี้กระเด้งเข้าไปตรงตะข่ายเลย มาตีเสมอได้ครับนาทีที่หกสิบเก้า โคดี้กักโปหยอดลูกนี้พอดีเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไบรตันพยายามจะบุกลูกนี้ยิงเวิร์ดลุดแต่โดนสวนกลับมาดูลูกนี้ครับ เคอร์ติสโจนชิงกับดิอาสโจนส์พาขึ้นมาโจนส์มองอยู่เลือกมาที่โมเมดซาลาซาลาตัดในแล้วซัดลูกนี้ครับโอ้โห trademark goal ของโมเมดซาลา ขึ้นอันดับแปดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกครับ โอ้โหลูกนี้เด็ดขาดมากเลย โมเมดซาลาครับซัดเข้าไปแล้วเป็นประตูที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย ชนะนะครับสองประตูต่อหนึ่ง ซาลาห์นี่ขึ้นอันดับ แปด ตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก ดูจังหวะที่โต้กลับมาและลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ สิบสาม จาก สิบห้า เกมครับในยุคของอาร์เน สล็อต ทะยานขึ้นนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งครับด้วยการมี ยี่สิบห้า คะแนน โอ้โหซาลาห์ซัดลูกนี้เนี่ย ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานเลยครับสำหรับลูกยิงของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับเด็ดขาดจริงๆภายหลังเกมครับอาร์เน สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ครับก็บอกว่าไบรตันเนี่ยมีแนวคิดที่ดีมากครับกับฟุตบอลมาหลายปีแล้วพวกเขามีแผนการเล่นนั้นยอดเยี่ยมในวันนี้เช่นกันแล้วก็พวกเขาเนี่ยทำให้พวกเราลำบากมากในครึ่งแรกนะครับสล็อตก็กล่าวเป็นภาษาถิ่นครับบอกว่า ตั้งแต่เริ่มเกมในครึ่งหลังเกมก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับผม ไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติกที่ไม่มีบอลนะแต่เป็นเรื่องของการวิ่ง วิ่งแล้วนักบอลเราก็วิ่งกันต่อไปครับวิ่งจนเพลียไปเลยนั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำร่วมกันและทำให้ไบรตันเนี่ยต้องไปเล่นเกมรับที่แตกต่างกันออกไปครับผม สล็อตนี่ก็ชักผ่านสายเอเชียทุกทีแล้วครับแกบอกว่าที่สำคัญ <coughs> ที่สำคัญครับก็คือเราต้องไม่ลืมครับแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมในวันนี้ช่วยเชียร์ให้เรากลับมาชนะได้สำเร็จนะครับสล็อตก็บอกว่าการแพ้ของอาร์เซนอลและแมนซิตี้ในวันเดียวกันเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเผชิญหน้ากับอาร์เซนอลเมื่อสัปดาห์ก่อนเรารู้ว่าพวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งและมีคุณภาพขนาดไหนเกี่ยวกับฟุตบอล สล็อตก็บอกว่านี่คือเกมที่สองติดต่อกันนะครับในการเจอกับไบรตันทำให้ยากลำบากพอสมควรครับแล้วเราต้องกลับมาจากการตามหลังเพื่อให้ผลลัพธ์ได้ตามที่ต้องการนะครับเขาก็ชื่นชมซาร่าเขาก็บอกว่าผู้รักษาประตูไม่มีสิทธิ์หรอกครับที่จะเซฟลูกยิงของซาร่าลูกนั้นได้และประตูนี้นะครับจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่ที่ซาร่าจะซัดประตูด้วยลักษณะแบบนี้ นี่คือการให้สัมภาษณ์แล้วก็ไฮไลท์ของการแข่งขันนะครับลิเวอร์พูลนั้นขึ้นจ่าฝูงครับด้วยการมี ยี่สิบห้า แต้มเหนือแมนซิตี้ สอง คะแนนครับเนื่องจากว่าแมนซิตี้เนี่ยบุกไปแพ้เลยครับให้กับบอร์นมัธหนึ่งประตูต่อสองที่ไวตาลิตี้สเตเดียมโอ้โหบอร์นมัธช่วงนี้เนี่ยไม่เกรงหน้าอินหน้าพรมนะครับชนะได้ทั้งอาร์เซนอลบุกไปแบ่งแต้มแอสตันวิลล่าและเกมนี้ทุบแมนซิตี้แพ้นัดแรกของฤดูกาลผ่านไปสิบนัดครับยังเหลือยี่สิบแปดเกมยาวไปแต่ตอนนี้ อยู่บ้านเมียด่า ออกมาจ้าฟูงครับผมสวัสดีขอบคุณฟาร์มเฮาส์ซิ่งและรถยนต์ซูซูกิจ้า หนาวนิดหน่อยครับผมขอนำก่อนนะครับผม
ชมสดครบทุกแมตช์ความคมชัดระดับ เอช ดี ไม่พลาดทุกการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ TrueVisions Now สมัครได้แล้ววันนี้สามารถคลิกลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลย